แป๊บนึงขอใส่ไมค์ก่อนนะฮะ เมื่อกี้ไปกินน้ำมาไปเข้าห้องน้ำมาก็เลยเอาไมค์ออกก่อน ผมไปเปลี่ยนรูนมานิดหน่อย เพิ่มความสมดุลเล็กน้อย ไม่เอานะอย่าให้ผมเล่นอเลนป่าเลยนะ ขอทุน พี่แกโอ้ผมไม่แบนมูหลัดแล้วกันนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
โอเคอย่ามาแบนอเลนผมก็พอ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้แบนมูหลัดเขานะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กูว่าแล้วสภาพผมเข้าใจความรู้สึกเขานะ เพราะมีทีนึงแล้ว
ตามคุณเลือกแล้ว
ขอก่อนเลย เพราะว่ามีทีนึงผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โคตรหัวร้อนเลย เพราะมีทีนึงผมจะเล่นอเลน ผมกด อะไร เพราะมีทีนึงผมจะเล่นอเลนเขาดันแบนอเลนโคตรหัวร้อนโคตรอยากด่าเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
น่าจะซิลนะเนี่ยเดาเฉยๆนะเพราะว่าเขามีรูป แพนด้า เวทเยอะซะขนาดนี้น่ากลัวนะเนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มาดูกันนะครับว่า ผู้เล่น ขอทุนหน่อยครับพี่ โอ้ ผมกำลังดูตรงนี้อยู่นะ เชคเคใครป่าวะเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
น่าจะลิงไม่เดี๋ยวน่าจะนี่นะน่าจะแพนด้า ไม่ก็เลียวมานะ เชคเคไม่แต่ตัวเบิร์ด เอ๊ะ อย่างนี้อลินใส่แทงดีไหมนะ
เหลืออีก10 วินาที
นี่นะรูนที่ผมเอามา เอาอยู่ไหนวะ ดูได้นะกี่บรรทัด <laughs> ลืมไปแล้วว่าใส่รูนอะไรบ้างผมไม่ โอ้ ผมลืมเอาวีคมา มัวแต่พูดนะฮะ แพนด้าป่าจริงด้วย มาหลอดเหรอ มาลอดมาลอด ตัวนี้น่ากลัวเล็กน้อยนะ ไม่เล็กอะ เลทเกมนี่ปาดโคตรแรง แต่มันยังไงอะมัน เผลอไม่ได้ตัวเนี้ย ชิ้นแรกออกอะไรดีฮะ กันเวทแล้วกัน เดี๋ยว ผมต้องซื้อรองเท้านี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดาบขี้ดาบขี้ดาบขี้อยู่นี่ ต้องรีบคลายแล้ว
อดีตเป็นเพียงความฝัน
มันเอา NCQ มาหรือเปล่าวะไม่นะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
น่าจะสู้ไหวอยู่ เลียวมะฮะ ปาดโคตรแรง อย่ามาซ่อล่อนะพี่ ผม flicker เข้าไปนะพี่
อยู่ด้วยกันก่อน
เมื่อกี้ flicker โยก เลียวมาแอบน่ากลัวนะ ผมไม่กล้า
สักวันหนึ่ง
ไปตีตรงนั้นนะเพราะว่า
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
มันแบบมันมีซีซี นี่มากวนใจพี่ดี จะตายขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เนี่ยผมโคตรเกลียดขี้หน้าเลย จะเชิงหนาไปไหน เออกูอยู่ในป้อมก็ได้นะแต่เองจะกดขนาดนั้นอ่ะ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เออมาดิมาดิ อย่าให้ผมเกิดนะ
เลือดไม่เอาเลย
กูสวนนะกูสวนนะ
เลือดไม่พร้อม
กูสวนนะ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ผมโคตรเกลียดเลยพวกเหลี่ยมๆเนี่ย
กลับไปกัน
ซิลก็โอ้ชิปละชิปละเพื่อนเพื่อนเพื่อน กำลังไปกำลังไป
กำลังป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่นะอย่าเพิ่งโดน first blood นะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ไม่นะซิล
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ให้เพื่อนยากหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มันก็จะอันนี้โพด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าถอยมาเพื่อนอย่ามาอย่ามา ระวังพุ่งมา
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่งดักกูแน่นอนเนี่ย
ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ใครจะกล้าไปเคลียร์เนี่ย
ฮ่า เฮ้ย
ไม่น่าโดนมันกดเลย โอเคผมได้อันติแล้วนะน่าจะพอเดินได้อยู่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ถ้าจำผิดเรือมันเติมไวใช่ไหม
ไง ฮ่า
จะไปทันไหมหนอ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ของก็ต้องออกเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่ามายุ่งกับกูดี อะไรกันนะกันหนาว่าไอเนี่ย น่ารำคาญชิป ปลาใส่มันเลยปลาตด ปลาตดใส่มันเลยเพื่อนมาดิดิกูลุมเล่นนะตอนนี้ คิ้วไปไหนพี่ อย่าให้ผมเลดนะพี่กลายเป็นไก่นะพี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มูมันแทงแรงไปไหนเนี่ย ป้อมบนก็
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เละแล้วนะ สู้ๆเพื่อน
กลับไปกันบ้านก่อน
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนำศพทหารนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
รู้จักหมู่บ้านลางบางละจันไหมเพื่อน
Dark Slayer ยัง
ไม่รู้จักไม่เป็นไร
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
ไม่เกิด
เพราะผมก็ลืมแล้วว่าผมจะพูดอะไร
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เอาไหวไหมเอาไหวไหมพี่ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ช่วยดู super creep กำลังโจมตี
เอามันคาป้อมได้ไหมมันไส้อันนี้
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมี
เอามันคาป้อมเลยพี่
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาเลยพี่
โจมตี
มีคิดจะช่วยผมหน่อยเหรอพี่ เอาไปเลยกี่เดี๋ยวผม ฟาร์มใหม่ก็ได้
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เราเสียบนนะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แต่เราก็ได้กลับล่าง ต่อไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่แกน่าจะไหวนะ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร ข้างบนนี้ ลุยแล้วนะ
ทิกซี่ตายไปซะเพื่อน อย่าบอกนะว่าแถบหน้าโดน nerf นี่ไม่หานะเฮ้ย อย่านะอย่ามา nerf อันเลนผมนะ มันจะเล่นยากกับเรานิดนึง <laughs> อย่ามาเป็นน่ากลัวใช่ไหมเลยโคตรลุ้น
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวต้องโดดต้องโดด ต้องโดด Starburst Stream ต้องเร็วกว่านี้ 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 ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ อู้รอดได้ไงครับพี่โคตร ช็อตโคตรไฮไลท์นะ เมื่อกี้โคตรเก่งดัก
ลุยแล้วนะ
ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ ต่างโลกฮะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เมื่อกี้แทบกั้นหายใจเลยนะฮะ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนผมเลือดน้อยนะ โอ้เหลียวมาไม่หา โอ้ยอันนี้มันกระลุมเกินพี่ มันก็เกินไปพี่
อยู่ด้วยกันก่อน ข้างบนนี้
ถอยดีกว่าเพื่อนอย่าฝืนเลย
ถอย
ดอเรียมันก็โหดจริงนะเนี่ย โอ้โหเลือดเต็มเขารู้แล้วทำไมเขาถึงแบนกันโอ้โหโคตรโหด รู้แล้วทำไมเขาถึงแบนดอเรียกัน
ฉันรู้ว่าความ
ผมก็ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่ก็โหดจริงนะเนี่ย
An enemy has been defeated. Double
อยากได้ skin คิริโตะวะ ควรซื้อไมค์ใหม่ก่อนหรือว่าเติมไปหาซื้อไอดีแล้วมาเล่นดีวะ ผมไม่สนใคร เพราะผมจะดันป้อมอย่างเดียวไง
วันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไปดีกว่าฮะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
บุกทะลวง
โอ้ แต่เลยเซเปไม่จบ ตึ๊ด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 
ขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
ตึ๊ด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  เดี๋ยวขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะเฮ้ย ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ ขอโทษครับเพื่อน
ขอโทษด้วย
นี่บอกแล้วนะเลียวมาเลดเกมโคตรไก่ เดี๋ยวบอกนะว่าโดนเอาไปมาโดนเมนเลียวมา เนียนเมนเลียวมาอะไรนะ มาทายอีกซะละ เมื่อกี้ผมว่าจะฆ่าอีลินนะแต่ไม่ไหวฮะ เพอร์ฟิกเกอร์อยู่ เล่นท่ายากมากเกินไปก็จะประมาณนี้แล้ว คุณย่าเคยกล่าวไว้ว่าเล่นท่ายากนั้นสนุกเสมอ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมัน
เพื่อนไม่น่าจะมาเติมนะ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ร้องเพลงเปิดปั๊บก่อน ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะ
ตลาด
ต้องเร็วกว่านี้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 
เปล่งประกาย
เสียงเปลี่ยนแป๊บ อย่ามายุ่งกับผมมาหลอด หรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาพี่ โอ้โอ้
ขอโทษด้วย
คิดว่าจะรอซะแล้วอ่ะ ดูถูกพี่แกไม่ได้จริงๆอ่ะ กำลังมันเลยเมื่อกี้ ออกอะไรดีฮะกินต่อไป น่าจะต้อง มีเคียวไหมเดี๋ยวอะไรดี
กันก่อน
มาหลอดมาหลอดเพื่อนมาหลอด มาดี มาดีผมต่อให้หมดอะ สงสัยจะห้าวเกินไปหมายถึงผมนะ ถ้าเมื่อกี้ผมตายโง่นี่ผมโดน ด่าว่าแจกใช่ไหม มาดูกันนะครับว่าตำรวจแวนกับ แก๊งเขาจะจับได้ไหม ผู้ร้ายลักลอบขน กระบองไม้ไผ่
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กันเราอยู่
มันเคียวแล้วกัน เดอะบีทไม่น่าจะดูดเลือดทันนะ late game ซิลกันซิลเยาเยเพิ่งห้าววะพี่ พี่ไม่ใช่อันเลนนะ กดผิดอีกแล้ว ผมจะล้วงใครได้เนี่ยไม่มี ulti
ยังไม่พร้อม
ไปเลยเพื่อน เจ้าไม่ ฝากดูเลนล่างหน่อย
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำ
คิกซี่ไล่ตามใครวะนั่น มังกรก็มังกรฮะ
อยู่ด้วยกันก่อน
โซนแป๊บ
ไง ย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีเรียวมะ
Your tower has been destroyed.
ผมไม่ลุยหรอกเหรอ
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
พร้อมบวกก็ยังเพื่อน ตัวเชี่ยอะไรวะนี่โคตรแรง
บุกทะลวง
An ally has been defeated.
ฝากดูเลนล่างโอ๊ะอีลินเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาก่อนเพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาเลยเอาเดี๋ยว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 โทรศัพท์เฮ้ย วิ่งกระตุกสิครับพี่
Been defeated. You have defeated an enemy.
ต้องเร็วกว่านี้ ไอ้เชี่ยเอ้ย เมื่อกี้แกงกันใช่ไหม อยู่ดีๆเน็ตก็กระตุก ไอ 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 โทษใครไม่ได้ฮะ ถ้าโทษเดี๋ยวได้ขอท้าผมไก่ ดาบรถในเมทกับเคียวไหนดีกว่าวะ เอ๊ะอ๋อ กำลังงงอยู่ว่าดาบรถเดเมจไปดูดเลือดได้เหรอวะ ถ้าเป็นทารอนนะ สำหรับผมเคียวน่าจะดีกว่านะ ไม่เชื่อดูช็อตที่ผมไปแจกได้ ถ้าผมมีเคียวนี่ผมน่าจะอันนี้ไปเยอะอยู่ น่ารำคาญชิบ
เอาเลย
Shut down.
เมื่อกี้ว่าจะไปช่วยเพื่อนอยู่แต่ ติดมาหลอดนะ
Enemy double kill.
ยากซะละ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
จะแก้เกมไงดีฮะเนี่ย ต้องเลิกแจกใช่ต้องเลิกแจกแล้วก็ มาหลอด late game มันโหดจังวะ ดีนะที่มันยังไม่ได้ดาวน์โหลด damage
Been destroyed.
เอาไงดี ได้เขียวแล้วพวกเองตายหรือเปล่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ต้อง save ตัวด้วย
Your tower has been destroyed.
ดูเหมือนจะดูดีแต่ดูแย่กว่าที่คิด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อยู่ด้วยกันก่อน
มันได้ God Slayer ไปแล้ว อย่าพึ่งเพื่อน ต้องเคลียร์เลนก่อน
เฮ้ย บุกทะลวง
มันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
บวกไม่ได้ รู้เลยครับเพื่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฝากดูล่างด้วย
เลนดักระวังด้วย
เจอคนแรม1 EA เจอคนแรม1 EA เจอคนแรม1 EA เจอคนแรม1 EA
An enemy has been defeated.
กูเนี่ยแหละแรม
You have been defeated.
ได้หรือเปล่าจะชนะหรือเปล่า ไปเลยแวนแวนแวนเฮลซิงไปเลยเพื่อน ไปเลยแวนแวนเฮลซิง
Enemy ultimate.
โชคดีนะที่ยังไม่ เสียศูนย์
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไอ้ไมค์ผมอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่ น่าจะต้องออกดาคีเยอะกว่านี้ฮะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตานี้ผมก็เป็นคนแจกนะ ก็ถ้าเล่นโง่หรืออันนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ว่าจะหยุด
ก็สามารถติชมได้เลยนะฮะแต่ขอแรงเกินไปพวกผมก็รับไม่ได้บางที เอาแบบพอดีพองามแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถึงผมจะเล่นกากหน่อยก็เถอะ นี่นะฮะ ที่ผมมาทำไมผมเพราะว่าผมพอเล่นได้ ผมไม่ได้เล่นเก่ง ผมแค่แบบ เล่นช็อตเสี่ยงเยอะ มันก็เลยดูเก่งเฉยๆได้ M ไหม ไม่ได้อีกแล้ว2 ชั่วโมงกับ20 นาทีเลยนะ ไหนดูซิ ก็พอๆกัน แต่พี่แบนก็แบบ ต้นเกมผมอาจจะทำดีๆนะแต่ late game นี่ ก็แจกยับเลย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะ ที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ